เลิกได้แล้วนะโย
เลิกคืออะไร
เลิกเอาของตัวเองเวลาขายไม่ดีแล้วมาขายในรายการตัวเองแล้วนะ
อะไรขายไม่ดีขายดีหมด
ซื้อรายการอื่นบ้าง ซื้อรายการตัวเองบ้าง
คือจะบอกว่าก่อนที่จะไปเจอแขกรับเชิญวันเนี้ยขอขายของกูก่อนได้ไหม
เพราะอะไรก่อนถึงวันนี้ถึงอยากขาย
เพราะว่าเพิ่งออกเจลล้างหน้าตัวใหม่
โอเค
และต้องการกระตุ้นยอดคนน่ะยังไม่ค่อยรู้ว่ามีเจลล้างหน้าวิตามินซีของเมอร์ซี่ขายใน 7-Eleven แล้ว
เพราะเรารู้จักแต่ของไบค์ที่เป็นวิตเซรั่ม
ใช่ ตัวนี้คือเจลล้างหน้าใส
ให้นาช่วยไหม
แอนนารู้จักป่ะ
รู้จักนะจะบอกว่าใช้อยู่ด้วย
เชิญ
มาหน่อยมาหน่อย
มา
จริงๆไม่ต้องเกรงใจเธอแต่แรกก็จบละตอนมานั่งลงนั่งรออะไรไม่รู้งงมากเลยอ่ะ
อ่ะช่วยขายหน่อย
จะบอกว่ารู้จักตั้งแต่สมัยแบบไบวินมีซีรีส์อ่ะ
ผิวไบรท์ใช้เมอร์ซี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนมันจะมี2ตัวนะคะตอนนี้ตัวที่นาใช้ตอนนี้นะคะคือตัวนี้ที่นาใช้ประจำเพราะว่าบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องผิวเนี่ยแห้งปวดหัวมากคือรอยด่างดำบนใบหน้า
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ใช้ก็ดีนะก็ชอบ
มันใสครับอันนี้มันใส
ตอนแรกเลยนะเริ่มต้นจากการชอบไบร์ทแล้วไปซื้อใช้ตามแล้วติดตอนหลังซื้อประจำเซเว่น
อ่าฮะ แต่ก่อนกูทำเป็นขวด
ใช่
ค่ะ
แล้วขวดอ่ะมันราคามันก็สูง
ใช่
ใช่คนแตะไม่ถึงบางทีนักเรียนนักศึกษาอยากได้
เพราะมันเป็นเซรั่มมันเป็น เออ ใช่ทีเนี้ยกูก็เลยเปลี่ยนจากเซรั่มขวดเป็นเซรั่มซอง
แล้วทุกวันนี้ไม่มีขวดแล้ว
มีขวดอยู่ใน Watsons
อ๋อก็ยังมีอยู่ อ๋อโอเค
แต่ถ้าเซรั่มซองเนี่ยอยู่ในเซเว่น
ซื้อในเซเว่นได้เลย
ใช่มาก่อนแป๊บนึง
จะบอกว่าความที่นาชอบคือเวลาที่เราหยดเนี่ยหยดไปนิดนึงแค่นี้นะจากผิวถ้าผิวเราแห้งมากๆอ่ะแอนนาเคยแบบใช้บางตัวแล้วรู้สึกว่าวิซีบางตัวใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันตึงเกินไปอ่ะแต่ตัวเนี้ยไม่ยุบยิบไม่กัดหน้าแล้วที่สำคัญคือไม่เหนียวเหนอะหนะทาแล้วชุ่มชื้นเคยเป็นสิว
อือหือ
แต้มปุ๊บคืนวันรุ่งขึ้นน่ะนะฮะรู้สึกเลยว่าสิวว่ามันเริ่มยุบลง
แต่จะบอกว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อเซรั่มอ่ะมึงไม่ต้องทาเยอะ
ไม่ต้องบีบเยอะใช
ใช่ใช่
มึงทา
่
ใช่
ประมาณเท่าเนี้ยก็ได้แล้วทั้งหน้าเนี่ยอ่ะกูรูดไปได้ไปถึงข้อศอกแล้วเนี่ย
คืออันนี้คือเยอะนะ
ในมุมที่เป็นผู้ชายชอบซองมากกว่าเป็นผู้ชายเรารู้ต้องการอะไรที่มันเปิดปุ๊บตึ๊กเหมือนแบบบีบๆเลยอ่ะ
ชอบ แล้ว คนเดี๋ยวนี้ชอบใช้อะไรที่แบบง่ายๆซื้อในเซเว่นง่ายๆแล้วก็ไม่แพงแล้วก็ใช้หมดปุ๊บก็ทิ้งไปต่างจังหวัดก็หยิบไป
จริง
ใช่
ง่ายๆหรือว่าไม่ได้หยิบไปก็ไปเข้าเซเว่นต่างจังหวัด
ใครมีปัญหานะเวลาล้างหน้านะจะมีปัญหาแต่งหน้าหนาแต่งหน้าหนักแล้วเวลาล้างหน้าล้างไม่หมดค่ะลองใช้ตัวนี้ดูความที่เราใช้จากเซรั่มเราเลยเปิดใจใช้เจลล้างหน้า
อืม
พอใช้ตัวนี้พอล้างเสร็จปุ๊บหน้านุ่มเป็นอารมณ์แบบล้างด้วยบำรุงด้วยก็สบายใจและที่สำคัญคือจากที่เคยผิวอุดตันใช่ไหมฮะสิวไม่ขึ้นอะซูมได้
นุ่ม อืม
อืม
ซีได้เลยว่าหน้าเนี่ยไม่มีสิวตัวนี้สะอาดล้ำลึกถึงรูขุมขน
เออ อืม อืม
พูดเหมือนใช้เองเลยอะ
ใช้จริงใช้จริงมาก <laughs> จบรายการวันเนี้ยใครได้เข้าเซเว่นอ่ะก็ไปซื้อเลยซื้อเป็นคู่
ว่าปะ ใช้จริง จริงๆต้องเกรงใจถ้าใช้จริงนะกล้าพูดให้แต่ถ้าไม่ได้ใช้อย่ามาฝืนใจนะบีบคอให้ก็ไม่พูด
หยิบคู่เลยซองละ59 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ
นี่
ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญเป็นทางการก่อนดีกว่าทีสวัสดีครับแอนนา
ล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่เคยอยู่ท่ามกลางผู้ชายสองคนภายในครั้งเดียวอ่ะ
โอเค ผู้ชายหนึ่งครับผู้ชายหนึ่ง
เอ้ย
ไม่ใช่เรา
ผู้ชายหนึ่ง
นับเป็นแบบตรงข้ามเราอ่ะสองคนน่ะโอ
โอเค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 
อ่าฮะอ่าฮะ
้
คือเคยมากกว่านั้นไม่เคยแค่สอง
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยว่าชีวิตของแอนนาเป็นไงบ้างตั้งแต่เริ่มตอนเด็กๆนี่ไม่เคยเกรงอยู่แล้ว
อย่าเกรงสิ
แล้วตอนเด็ก
อย่าเกรงอ่ะ
เดี๋ยวคุยแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามันไม่เกรงเลย
ๆแล้วตอนเด็กๆแอนนาเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเป็น
เป็นคนที่ไหนมาก่อน
แบบเป็น
เป็นกระเทยเลยค่ะ
กระเทยหัวโปกอย่างนี้เลย
เป็นกระเทยผมสั้นเด็กๆป.1 คือเป็นกระเทยเลย
ตั้งแต่จำความได้เลยป่ะไม่เคยจีบผู้หญิง
อ๋อลืมตาดูโลกคือนี่คือกระเทยเลยขนตาแทบจะมาพร้อมตอนเกิดแล้ว
นี้
ทั้งที่เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนหรือแปลว่าเราต้องเคยเห็นใคร
มันคือจริตที่ได้มาแต่ชาติปางก่อน
โอเคมันซึมมาเลย
คือมันติดตัวมันเลยว่าเนี่ย DNA เราเนี่ยคือผู้หญิง
ซึมมาเลย โอเค
แล้วจริตเราคือมายงมายางเลยคือมีครบหมด
พ่อแม่รู้
รู้
ด่าเขาว่าไหม
ทุบสิ
ทุบเลยเหรอ
ทุบเลยพ่อแม่ก็ทุบนิดนึงพ่อไม่ว่าเพราะพ่อไม่ได้อยู่ด้วยพ่อแม่เลิกกันตั้งแต่
จริงเหรอ
เราอยู่กับแม่
เด็กๆก็อยู่กับแม่แม่ก็ตีแม่แขวนเสื้อโดนตลอดแม่แขวนเสื้อก้านไม้ยม
ตีด้วยเรื่องอะไรเขาให้เหตุผลไหม
ไม้เรียว
แค่ออกสาวเหรอ
ที่ตีหนักๆคือแต่งหญิงแล้วก็เครื่องสำอางแม่เละหมดนะ
แล้วเคยกลัวบ้างไหมกลัวแบบไม่อยากแต่งหญิงไม่อยากแต่งหน้าเลย
อ๋อไม่กลัวจ้าตีให้ตายก็จะแต่งต่อ
เราเป็น
จิตวิญญาณเรามันเข้มข้นน่ะ
คน เราเป็นคนกรุงเทพ
เราเกิดที่จังหวัดนนท์นะฮะแล้วก็พ่อแม่เป็นคนใต้
อืม
แล้วก็เรียนเริ่มเข้าโรงเรียนเป็น
เราเริ่มมาจากครอบครัวยากจน
อืม
พ่อแม่ส่งไปเรียนโรงเรียนวัดและโรงเรียนที่เราเรียนเนี่ยเด็กครูหรือใครก็ตามในยุคนั้นเมื่อประมาณ30กว่าปีก่อนไม่เข้าใจว่าอะไรคือตุ๊ดกระเทย
เนาะยุคที่เราเติบโตขึ้นมา
เกลียดมากอีตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดบูลลี่ทำไมก่อน
เออ เออาก็เรียกเราเป็นอีโต๊ดอีโต๊ดใช่ไหม
ใช่แต่โตขึ้นมาเขาไม่ได้เรียกเราแบบนั้นเขาเรียกเราที่รักอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> แล้วคือตอนเด็กๆอย่างเงี้ยโดนบูลลี่ไหม
โดนตลอดโดนจนจิตใจมันเข้มแข็งอะแรงสุดเลยนะเอารองเท้าปาแล้วใส่หน้าเราออกไปตุ๊ดแม่เข้ามาเรียนในห้องเพราะห้องนี้มีแต่เด็กผู้ชาย
ด่าไว้ตุ๊ด
แล้วฮะ
แล้วผู้หญิงก็แบบมาปลอบว่าไม่เป็นไรนะเพื่อนผู้หญิงบอกไม่เป็นไรนะเราก็แบบก็อยู่กับเพื่อนผู้หญิงตลอด
character เราในโรงเรียนตอนนั้นเราเป็นสายตีไหมหรือว่าเราเป็นแบบเรียบร้อยหรือ
โนแรดเราโนแรดเลยตอนเด็ก
เรียบร้อยเรียนหนังสือเก่ง
เราเพิ่งมารู้จักคำว่าแรดตอนปวช.1 ตอนเด็กๆก็คือเรายิ่งกว่าผ้าที่มันพับไว้อีกอะ
ก็คือ
การเรียนเราดีเลย
สอบได้ที่1 2 3 1 2 3 มีครั้งหนึ่งได้ที่8แม่ตีขาลายเลยคือถามว่าเป็นเด็กเรียบร้อยไหมเราไม่รู้ว่าโลกมันเป็นยังไง
ตั้งแต่เด็ก อืม
เพราะว่าเรารู้แค่เราบ้านกับโรงเรียนมี2ที่นะคะไม่เคยได้ไปเที่ยว
อืม อ่า มีพี่น้องไหมนะ
มีค่ะ2คน
ชายหญิงครับ
คือน้อง
น้องชาย
น้องชาย
เราก็เชิญน้องชายเรามาเล่นตุ๊กตากระดาษตัวละบาท
น้องชายตอนนี้
โอเค
ผู้ชายแท้
เป็น ชายแท้
ชายแท้
แต่ว่าเขาก็เล่นตุ๊กตาตัวละบาทกับเรา
แล้วตอนเข้าปวชหนึ่งเนี่ยคือปวชหนึ่งคือมสี่ป่ะเทียบเท่ามสี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นถึงเริ่มแรดอ่ะ
พูดตรงๆเราจริงเราแรดตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่คือเราดูละครเมื่อก่อนมันมีเรื่องลิษยา
อ่า
มีเรื่องแบบเพลิงพิศวาส
อ่า
acting แบบเวอร์ๆแล้วเราก็จะฉันชอบจริตแบบนี้ฉันอยากเป็นแบบนี้ฉันอยากแรดแบบนั้นจังเลยอ่ะแต่พอกลับบ้านปุ๊บเราทำไม่ได้อ่ะเราต้องเก็บมันไว้เก็บมันไว้
อ่า อ่า เรามีแฟนคนแรกในโรงเรียนปะ
ไม่เคยมีหรอกค่ะเป็นกระเทยเด็กหน้าตาไม่ดีฐานะยากจน
แปลว่าตั้งแต่ป.1ยันป.6ก็ยังไม่มี
ไม่มีค่ะยันม .3 ก็ยังไม่มีค่ะ
ม .1 ม .3ยังไม่มี
คือบอกรักทุกคนหน้าด้าน
แล้วบอกเขาแล้ว react เขายังไงอ่ะเขาแบบว่า
เราไม่ชอบผู้ชาย เคยแบบเขียนคำว่ารักอะประมาณเป็นพันอันเป็นพันคำใส่กระดาษใหญ่ๆอะ
อ่า อ่า
แล้วก็ทำแบบน่ารักน่ารักให้ผู้ชาย
แล้วผู้ชายเขาตอบว่าอะไร
ผู้ชายก็ฉีกละเอียดหมดเลยค่ะ
แล้วด่าว่า
แล้วบอกว่าถ้าต่อได้เป็นแฟนด้วย
แล้วต่อได้
ฉีกมาไม่ต่ำกว่าประมาณ 2,000 ชิ้นเลยมั้งฉีกช่วย
ชิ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 
กระเทย
ช่วยกันฉีกอะ
ชิชิชิ
ก็ต่อสุดฤทธิ์เลยดิ
กระเทยกลับบ้านไปนั่งต่อจิ๊กซอว์นี่คือโจทย์ของฉันที่จะได้ผู้ชายนี้มาเป็นแฟนฉันก็ต้องต่อต่อ ต่อได้
แล้วมันทำไง
มันก็ไม่เท่าเป็นแฟนเหรออ๋อแต่
ผู้ชายยอมรับเลย
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนแต่ยอมรับว่าเรารักเขาแล้วเขาก็รู้สึกดีกับเราที่เราทำแบบเขาแบบนั้น
อ๋ออย่ามายุ่ง
อ่าฮะ
เราอะไปชอบแบบหัวหน้าแก๊งอารมณ์มาเฟียอย่างนี้เลยอะแบบ
กับกู อ่า
อ๋อเหรอ
ขาโจในห้องอะแล้วเราแบบใฝ่ฝันแบบเราใฝ่สูงอะแล้วเป็นกระเทยที่แบบ
อ่า อยากได้ขายใหญ่
กุหลาบไฟเหรอ
กระเทย no name หลังห้องเหมือนอารมณ์แบบเด็กเนิร์ดอะตอนแรกเขาไม่รับรักเรานะเขามองเราเหยียดด้วยซ้ำแล้วเพื่
เรามีวิธีการบอกเขาว่าตอนนั้นอ่ะ
อนเขามากระโดดถีบเราด้วยนะ
อ่าฮะ
เออแต่เราสู้เราต่อยกลับ
แล้วสุดท้ายเขารับรักเราไหม
รับรักเรา แต่ว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันก็คือแค่puppy
อ่าฮะ
love แบบเล็กๆ
เหมือนยอมรับกัน
แต่ว่า คือโทรคุยกันวันละ2-3 ชั่วโมง
อ่าฮะ
เฮ้ย
โดยที่เพื่อนๆที่โรงเรียนไม่รู้ แต่ไม่ได้กินนะ โง่ โง่มากที่ไม่ทำ
แล้วคือ แล้วคิดว่าถ้าตอนนั้นถ้าเราจะกินเขาอ่ะ
ไม่เหลือค่ะ
ก็น่าจะกินได้ใช่ไหม
เขาก็ให้เหรอ
เขาชวนไปบ้านเขาบอก
อ๋อเหรอ
มาบ้านเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบไปทำอะไรหรอโง่ไง
อันนั้นคือมออะไรอันนั้นคือมออะไร
ม.3
คือมันก็เด็กแต่กระ
เชี่ยเอ้ย
สุดยอดความโง่
เทยเสียดายมาก
ถ้าเป็นปัจจุบันนะ
ไม่เหลือตั้งแต่วันแรก
โอ้โห
ถ้าย้อนกลับไปฉันจะเสียตัวตั้งแต่ม.1
มัธยมมันต้องมีลูกส่งลูกเสืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันมีเข้าค่ายอะไรอย่างงี้มีเหตุการณ์อะไรตลกตลกไหม
ตอนเขาค่ายลูกเสือผู้ชายจะข่มขืนเรา
พยายาม
พยายามข่มขืน
ก็คือแบบมาจับคลำ
ข่มขืนคือแบบทำเป็นเล่นน่ะทำเล่นๆน่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะล้อล้อ
แต่เราอ่ะทำมันดัดจริตอ่ะตอนนั้นทุ่นนอนเราน่ะ
ไม่เอาอย่าอะไร
นี่อ๋อ
แบบอย่าไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยเหรอ
คือความนี่เด็กๆอย่าทำนะ ถ้ามีใครทำแบบนั้นอ่ะ
มันเสียดาย
อย่ามันจะเสียดายตอนโต
<laughs>
ไม่เอา โอ๊ยเธอร้องไห้ว่ะร้องไห้ร้องทำไมก่อน
มีแฟนคนแรกตอนม.4 เลยเหรอตอนปวช
ไม่มีค่ะไม่เคยมีแฟนเลยทั้งชีวิตคำว่าแฟนสำหรับนาคือเรารักเขาแล้วเขาก็ต้องรักเราแล้วตอบรับเป็นแฟนแล้วสังคมรับรู้
เราย้าย
เราไม่เคยมีmoment
โอเค
นี้เลย เราได้แต่แอบรักแอบชอบ แอบกิน
แล้วที่เกิดขึ้นตอนเราเริ่มแรดเนี่ยมันคืออะไรมันเกิดขึ้น
ปวชคือเราต้องยอมรับว่าเราแรดแต่เราแรดมาก
ความแรดของเรา แรดยังไงอ่ะ
อุ้ย
ผมยาวแต่งหญิง
พูดคำว่าแรดคือเราล่างด้วยนะ แต่หญิงแล้วแล้วนั่งอยู่หลังห้องผู้ชายเปิดดันๆตรงนั้นให้ดูอะเราตกใจเราแบบอุ้ยเธอทำอะไรอะ
เปิดเลยนะ ผู้ชายเปิดเจียวขึ้นมาเลยเหรอ
เปิดให้ดูแล้วหล่อมาก มีปัจจุบันเป็นดาราด้วยนะ แล้วชอบไปจับด้วยนะเขาแบบว่าจับดีจับดีจับดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จับอุ้ยแรงเลิศ
อ่าโอเคเลิศ
แล้วนั่นเป็นครั้งแรกที่เราเห็น
คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่รวมคนหล่อๆอะจากที่เราปิดกั้นตัวเองมาตลอดชีวิตเราก็ต้องยอมเปิดใจ
แล้วคือ
มันก็ unlock เลย
บ้างอะ unlock
แล้วตอนเราเริ่มแต่งหญิงเนี่ยเริ่มจากอะไรก่อน
อ๋อเริ่มจากการไปยืมวิกกระเทยเพื่อนข้างบ้าน
ซื้อ
พี่ข้างบ้านเป็นรุ่นพี่เขาเป็นกระเทยเขาก็แนะนำให้รู้จักแป้งดานอสที่ทาแล้วขาวทั้งตัว
อ่า
พ่อก็หัวจดเท้าทาตั้งแต่แขนจน
เปลืองเปลืองไหมเปลืองดิ
เวลาผู้ชายหอมที่เรามีกลิ่นแป้งมันแรงขนาดนี้กลิ่นแป้งอ่ะเข้าใจกลิ่นแป้งที่เราทาไหมแบบ
<laughs> แรงมัน
เราทาหมดเลยอ่ะ ผมเริ่มซอยหน่อยปุ๊บผู้ชายเราแตกมาก
ตอนมสี่
เชื่อไหมว่าความมั่นใจของเราเนี่ยตอนนั้นถึงขั้นที่ว่า วันไหนที่คุณครูห้ามแต่งหน้าเราติดขนตาปลอมไปเรียนแล้วมองกันมันดูเหมือนคนตาดำอ่ะมันเหมือนโดนต่อยอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วจุดถึงจุดไหนที่แบบที่เลิกแล้วไม่เอาแล้วฉันไม่เป็นเด็กเรียบร้อยแล้วฉันเปิดใจเล่น
ปวชหนึ่งปวชหนึ่งคือไปเจอกับผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็เปิดใจอ่ะแล้วเราก็เปิดใจก็รักกันคนเนี้ยชื่ออ้น
ครั้งแรก โอเค
อือหือ
ชื่ออ้นชื่อจริงชื่ออภิเชษฐ์ตอนนี้หาไม่เจอเลยอ่ะ
โอเค
ไปกินไดโดมอนด้วยกันน่ะแล้วแบบเขาป้อนเราอ่ะ
เขาชวนเราไปกิน
เออเขาป้อนเราด้วยนะ
ป้อนเลย
ไปไกลบ้างสุดขนาดไหน
เอาจริงๆคือรักเลยนะหอมเหิมแบบ
กอดจูบมีไหม
อ่าฮะ
จะไปถึงจุดนั้นได้เลยแต่เพียงแค่ว่าเป็นผู้ชายที่แบบให้เกียรติเรามากอ่ะ
แสดงว่า
เขาก็บอกว่าถ้าเราไม่พร้อมเขาก็ไม่ทำ
ทุกวันนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนเนี่ยถ้าแบบดูอยู่นะติดต่อมาหน่อย
จะซ่อมซะหน่อย
จะซ่อมหนึ่งรอบ
เอ๊ะ
แล้วเดี๋ยวจะพอแล้วเดี๋ยวจะปล่อยไป
อะไร แสดงว่าเราก็เก็บความซิงของเรามาตลอด
คือจริงๆเรื่องซิงอ่ะเราหมดตั้งแต่ปวชหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าเราไปเที่ยว RCA บ่อยเมื่อก่อนมันจะมีเบบี้บิง
อ่า
รูทมอร์แกนออกซิเจน
รูท อ่าใช่ ครั้งแรกเกิดขึ้นได้ยังไง
ครั้งแรกเกิดขึ้นคือไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอแล้วไม่รู้จักว่าเธอเป็นใครแล้วไม่รู้ชื่อด้วย
เมาเหรอเมาปะ
อ๋อไม่ได้เมามีสติทุกอย่างเขาเรียนโรงเรียนชายล้วนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ปกติดื่มไหม เฮ้ยแต่ทำไมตอนนั้นเราไปเที่ยวได้เพราะว่าอายุเรายังไม่ถึงนี่
ก็ไปเที่ยวอ่ะ
เท่าถึงการแล้ว
ขอโทษนะตำรวจอย่ามาจับ
มีวิธียังไงบ้าง
2527ใช่ไหมบัตรประชาชนสมัยก่อนเป็นกระดาษกรีดเอามาสิเอา7ออกแล้วไปเอา1ตัวอื่นมาใส่ลงไปแล้วก็เอาไปเคลือบที่ร้านอีกรอบหนึ่ง
ใช่ กูเคยทำกูเคยทำ
จบ
แล้วตอนที่ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธออย่างเงี้ยแล้วคืออะไรที่ทำให้เรา strong แบบว่า one night stand ได้เลยครั้งแรกของเราแล้วเจ็บไหมครั้งแรกเราลุกเหรอหรือว่าเรารับ
เราอยู่ อ๋อไม่เราได้ผู้ชายแท้ครั้งแรกคือเราโดนผู้ชายแท้เลยแต่งหญิงจ้ะมีวิกจัดเต็มพร้อมกระโปรงชุดแสกผ่าขึ้นมาถึงแบบโอ้สูง
ปะ
ซึ่งเขาก็รู้ว่าเราเป็นกระเทยเนาะ
มาก แล้วสนงสนายเราใส่หมดครบเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นกระเทยเพราะตอนนั้นคือ
โอเคแต่เขารู้ว่าเราเป็น โอเค มันชัดมาก
ถามว่าสวยไหมถ้ามืดเราสวย
<laughs>
คือมันมืดอ่ะ
อ่า
เพราะเรายืนอยู่ตรงใต้เนี่ยใต้ตอม่ออ่ะ
อ่าฮะ
ตอม่อพระรามเก้าตรง RCA เห็นปะ
แต่ทำไมไปเที่ยวแล้วไปยืนอยู่ใต้ตอม่อ
ตอนเลิก
อ๋อไม่ได้ไปเที่ยวเราไปยืนเฉยๆให้โดน
เอ้าไอ้เชี่ยที่กูก็คิดว่าไป RCA
ไป RCA คือไปเดินหน้าร้าน
ด้วย อ๋อ
เพราะถ้าเข้าร้านต้องเสียเงินตั้งเยอะเปิดเหล้า
อ๋อเราไม่มีตังค์
เราจะเปิดเหล้าแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์เราไปล่าคือเรายอมรับเลยว่าเราเริ่มแรดจากการที่เรามีเพื่อนแรดคือเราก็อายเราก็ไม่กล้าไง
อ่าใช่
แต่ผู้ชายเขาก็เหมือนไม่กล้าเหมือนไม่เป็นแต่สุดท้ายแล้วจะเผยว่าธรรมชาติอ่ะมันจัดสรรให้เราทำได้ทุกอย่าง
ครั้งแรก
ไม่จริงแม่มันก็มีพวกที่จัดสรรแล้วปุ๊บก็ไปเข้าโรงพยาบาลเลยก็มี
จริงเหรอ
ตูดแหกกูเข้าโรงพยาบาลเลยวันที่สอง
ไอโยไข้ขึ้นมันบอก
กูไปหาหมออ่ะแล้วหมอบอกว่าอันนี้เป็นอะไรมากูบอกว่าอ๋อท้องผูกครับแล้วหมอก็ตรวจตูดแล้วหมอก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ท้องผูกนะครับอันนี้มันมีการสอดใส่กูบอกว่าอ๋อครับ <laughs> อีเหี้ยอะไรกูตอบอะไรนะ
<laughs> ครั้งแรกที่โดนมันคงยังไม่ฟินแน่นอน
มันไม่ได้เสียวเสวอะไรเลย
หรือว่าผู้ชาย
มันเจ็บ
ความเสียว
เจียวเล็กหรือเปล่าอ๋อ
มันจะเริ่มมาตอนที่เราเริ่มหลวมกลับตี 2กินผู้ชายเสร็จตี 5โรงเรียนเข้า7 โมงเช้า เรียนรู้เรื่องด้วย
เคยแชร์ผู้ชายกับเพื่อนกระเทยนี้ด้วยไหม
มีก็แบบ
บ้า
คนนี้อร่อยมากเธอเอาไปเธอไปกินบ้าง
อ๋อแต่ไม่ได้แชร์ร่วมเตียงกันไม่ได้แชร์พร้อมกัน3คน
มี 2-1ไหม
ไม่กูรู้สึกว่าแอนนาเป็นคนที่กูถามอะไรไปที่แบบเป็นแฟนตาซีแล้วอ่ะก็คือเคยหมดคือเวลาที่เราจะดีลกับเขาอ่ะ
อ๋อเคยจ้าผู้ชาย10 คนก็เคย
คือมันจะต้องเป็นยังไงเหรอคือ
ปากไวจำไว้คือได้ก่อนคนแรก
สมมุติว่า
แล้วเขา
พิษเดินมาเป็นผู้ชายที่เราชอบเป็นมาเป็นกลุ่มเลยเราเปิดก่อนเลยป่ะ
อุ๊ยขอโทษนะคะพอดีว่าจะกลับบ้านนะแต่ว่าต้องกลับตี 5เพราะว่าที่บ้านล็อกอะ กลับบ้านเธอได้ไหมอะ
ผู้ชายส่วนใหญ่ตอบว่าอะไร
ได้
มันเมาปะ
มันมืด มันไม่ได้เมามันมืด ถ้าเมาอะไรอย่าไปเอาคนเมาเคยมาแล้วเพื่อนพามากินมันเยี่ยวใส่ปากเลย สุดมาก
เฮีย
เราจะรู้ได้ไงว่าผู้ชายคนไหนที่เอากระเทยคนไหนไม่เอากระเทยเลย
อ๋อถ้าเราแซวไปปุ๊บแล้วมัน react กลับมาไม่เอาคือมันฟาดเลยจ้ะ
มีเคสใหญ่ๆเรื่องอะไรบ้างที่แบบต้องจำได้เลยอ่ะ
เคยหนักๆเลยก็คืออันนี้เคยเล่าในรายการอื่นไปละ
อ่าฮะ
เคยไปโดนแบบเด็กก่อสร้างอ่ะเด็กเรียนแบบเรียนช่างอ่ะเขากินเหล้ากินอะไรกันอยู่ข้างในก็จะเป็นซอยเปลี่ยวๆแล้วก็มีตึกร้างเราก็ความแรดอะเนาะใส่วิกใส่อะไรเสร็จก็เดินไปกับเพื่อนเดินรอบแรกมันก็ไม่มีอะไรไม่โดนรอบสองเดิน10 รอบมันถึงได้รู้ว่าเราคงคันมากอ่ะมันก็เลยมาเลยจัด
กี่คน
หรอ
13 คนผู้ชาย
เรามีอยู่กี่คน
2 คน
มันเดินมาพูดว่าอะไร
แล้วเพื่อนกระเทยอีกคนนึงคือผมสั้นไม่ใส่ไม่แต่งหญิงด้วย
ไม่ได้ใส่วิกด้วยมัน
เดินหลายรอบจังเลี้ยงเบียร์เราหน่อย
อ่า
ได้สิเพราะคนที่นั่งกินมันหล่อไง
โอเค
แล้วเราโดนคนหล่อไหม
ก็คือมาหลาก หลายเลยอ้วนผอมสูงต่ำดำขาว
พินาศหมด11 คน ต้องใช้คำว่าพินาศหมด
ดีคนเดียวดีคนเดียว
แล้วตอนแรกพอเราเห็นพอเขา13 คนปุ๊บอุ้ยมีผี11ผี11แล้วก็มีเทวดา 2ยังไงเราแบบเอาไงดีเราแบบถอนตัวดีกว่า
เอาไงดีวะเนี่ย แต่เขาบอก
ไม่ทันแล้วจ้ามันอุ้มเราขึ้นเลยอุ้มเลยอุ้มเลยนะ
อุ้มไปไหน
อุ้มเลยล็อกตัวแล้วก็อุ้มขึ้นไปตึกร้าง
ที่ไหน นอนบนพื้นปูน
อ๋อพื้นปูนแบบมีก่อสร้างมีเศษอิฐเศษดินอะไรตรงนั้นอยู่ตึกนั้นอะ
แล้วตอนที่เย่เย่กันอย่างเงี้ยเราก็จะต้องทวินฮะเราก็ต้องอยากจะดึงแต่ไอตัวเทวดามาสองตัวป่ะ
13 คน เทวดาหนีแต่แรก
เอาเหรอ
เทวดาไปแต่แรกแล้ว
เหลือแต่11 เหลือแต่ผีเหรอ
แล้วความจังไรคือเพื่อนเราแดกเทวดาด้วยเพื่อนเราได้แดกเทวดาแล้วเราแดกผี11อีกคนนึงพยายามใช้ถุงก๊อบแก๊ป
แล้วเราแดกผี
มีถุงแบบถุงพลาสติกอ่ะไม่มันไม่มีถุงยางมันไปหาถุงพลาสติกมานี่บอกบ้าหรือเปล่าดูละครมากไปหรือเปล่า อีคนละหล่อมันก็แบบเกรงใจคนเพื่อนหน้าตาที่ไม่ดีแล้วเป็นแบบขาโจ๋อะมันก็ปล่อยให้เราโดนก่อนแล้วเพื่อนมันก็นั่งมองโอ้ยตอนนั้นแบบ คือเชื่อแบบเคยดูละครเรื่องมธุสรมาที่แบบล่า
อ่าล่า
กูคิดในใจกูคือผึ้ง
ดูพึ่ง
เพิ่งหนีไป
หนีไปลูก
ตอนนั้นเราเจ็บปะก็ต้องเจ็บปะ
เจ็บเสียใจแล้วแบบหลังจากเหตุการณ์นั้นเลิกแต่งหญิงเลยเป็นเกย์
แล้วเป็นเกย์ขายดีไหม
โอ๊ย
โอ้ยคือดี
ไม่ได้เลย จริตเราอ่ะจริตกระเทยสมัยนั้นก็จะมีซาวน่าเก้งอ่ะ
ครั้งแรกใครแนะนำ
เพื่อน
บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ตกใจเพราะมันมีเขาวงกตมันเป็นกระดานแล้วก็แบบซับซ้อนอ่ะนั้นแล้วเราไปแล้วแบบ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา
เฮ้ยทำไมมันแบบซับสนุกจังเลยแบบมันเหมือนแบบ Wonder World อ่ะ
มันมีความ
แล้ว
Wonder World มันมีความ
การเข้าไปต้องใส่ผ้าขนหนูใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวแล้วก็เข้าไปแล้วแบบอุ้ยได้รูปได้คำได้จับได้จับอุ้ยมันสนุกสนานจัง
น่าค้นหา
แล้วเวลาเราเข้าไปในนั้นเรารู้ได้ไงว่าคนนี้จะเป็น
แล้ว
top หรือคนนี้เป็น bottom เลย
ก็ไม่รู้หรอกก็ไปเสี่ยงดวงในห้องอ่ะ
ไม่เสี่ยงดวงเอา
ก็ไปฟาดกันไว้ว่าเปิดไฟแล้วแบบเป็นใครล่ะตามประเทศไทยจะมีแค่ซาวน่าเกย์
อ่าฮะ
แต่ในต่างประเทศอ่ะเขาจะมีซาวน่าที่เป็นชายหญิงด้วยแล้วก็เทยก็คือได้รับการ open ให้เป็นเพศหญิงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่อยากรู้แล้วสมมติว่าชอบพอกันเจอกันชอบเสร็จแล้วทำที่ไหนเธอทำตรงนั้นเลย
อ๋อตรงนั้นเลยจ้ะ
มีคนอื่นเดินมาผ่านก็ช่างเขาอย่างเงี้ย
20 คนผู้หญิงตรงนั้นอยู่คนเดียวแล้วก็เราก็ยืนมอง
ผู้หญิงจริงเหรอ
ผู้หญิงจริงแต่เป็นคุณป้าประมาณอายุประมาณ50แล้วผู้ชายมีตั้งแต่วัยรุ่นเด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเป็นถึงคนแก่คุณป้าฟาด 20 คนป้าเก่งมาก
ฟาดเลยเหรอ ป้า
โอเคพอเราเป็นเกย์ละเปิดเจอโลกของซาวน่าเป็นเกย์อยู่กี่ปี
เป็นแค่ปีเดียวเองไม่รุ่ง
ไม่รุ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีความรัก
ตอนเด็กๆเราหน้าตาขี้เหร่คือตอนนี้อาจจะดูขี้เหร่ก็จริงแต่มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ได้
เราก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจเปลี่ยนกลับมาเป็นกระเทยดีกว่า
ไม่เคยดีกว่า
ได้ยินว่าแอนนาเคยไปที่ต่างประเทศคือแบบไป
ไปทำงานนั้นนะครอบครัวเป็นหนี้รายวัน
อือหือ
นี่รายวันคือกู้นอกระบบ
กูนอกระบบช่วงนั้นจบแล้วค่ะเรียนหยุดทำงานอย่างทีวีพูเลยเป็นแอนนาทีวีพูแล้ว
อ๋อก็คือเมื่อประมาณสักแบบ
อือหือ
10 ปีก่อน
กี่ปี 10 ปีก่อน
คือแบบ
ก็ไปสวิตก็ไปทำงานก็ไปเจอแบบจากคนที่ชื่นชอบเรื่องของเพศเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเงี้ย เชื่อว่ามนุษย์ชอบอยู่แล้วเรื่องเซ็กแต่ว่าถ้าพอไปทำงานอย่างนั้นน่ะคุณจะเกลียดกลัวไปเลยอ่ะ
มันคือเป็นร้านนวดเหรอ
มันคือร้านนวด massage ทั่วไป
แล้วเราติดต่อใครอ่ะเรารู้จักใคร
ก็มีเพื่อนทำเขาแบบเพื่อนเคยไปทำมาก่อน ก็ดึงเรา
เป็น sex worker
ใช
ถูกไหม่
สำหรับคนต่างประเทศอะไทย massage ต่างประเทศคือสำหรับอย่างนั้นเหรอมัน
มันมีทั้งซ่องเลยโดยตรงเพราะว่ามันถูกกฎหมายมันมีทั้งคนไทยทั้งต่างชาติคือแอนนาก็ไปมาหลายร้านพอสมควร
ของสห
อ๋อแสดงว่า
ร้านคนไทยร้านคนรัสเซียร้านคนสวิตไปมาหมด
โอเคซึ่งตอนนั้นมีหนี้เยอะเยอะเยอะขนาดไหนครับ
200,000ไหมคะ
200,000แต่เราก็ไม่มีตังค์ที่จะไปช่วยแม่ได้
คนไม่มีอ่ะพี่คนไม่มีคือเงินร้อยก็ไม่มีอ่ะ
แล้วพอเราไปที่นู่นแล้วเราเจออะไรที่แบบแปลกๆบ้างไหม
เจอโซ่แส้กุญแจมือมาหมดตบตีกระชากหัวโอ้โหแบบเจอหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เราบอกได้ไหมว่าอาจจะทำแค่ชุดเล็กหรือว่าหรือไม่ได้ต้องแล้วแต่
แล้วเขา
คือตกลงกันก่อนเขาจะมีการตกลงกันว่าซาดิสนะทำซาดิสได้ไหมอันนี้เป็นเคสพิเศษนะเคสพิเศษก็อาจจะมีในเรื่องของสิ่งต้องห้ามถ้าเราเป็นคนที่ทำได้แค่อย่างเดียวเราจะได้ลูกค้าน้อยมากเราอยากได้เงินไปใช้หนี้เราก็ต้องปรับตัวเองให้ทำได้ทุกแบบ
เขา ถ้าทำได้ก็ทิปเพิ่ม มีแบบมาแล้วบอกว่า เขาเป็นรับเขาอยากให้เราลุก
มีเยอะแยะ
เราก็ต้องทำ
ก็ทำได้
ซึ่งเราทำตรงนี้อยู่กี่ปีครับ
10 เดือนเองค่ะทำน้อย
ตอนที่เราทำงานอยู่เคยเจอวันหนึ่งกี่คน
15 คนประมาณเนี้ย 15 คนสูงสุด
พอคนนี้เสร็จแล้วกลับไปมีคนใหม่มา
คนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยมันหน้าตารูปร่างเป็นยังไงอะ
คุณลุงเคยเจอสูงสุด92
ซึ่งเป็นเกย์
เป็นผู้ชายแท้ค่ะเขาก็ถามเราว่าแปลงหรือยังเราบอกไม่แปลงเขาก็รับได้
ทำอะไรมากป่ะ
92เนี่ยคือเคสที่จำตลอดชีวิตเลยเพราะว่าจับนมปุ๊บหัวใจเต้นหายใจไม่ออกต้องไปเอาถังออกซิเจนมาช่วยกันอะถ้าตายตรงนั้นคือแบบเราโอ้โ
โอ้โห
เรารู้สึกผิดเลย
ห
ไม่รู้จะบอกตำรวจยังไงก็ฉีมันจับนมกูแล้วมันก็ตายแล้วทีนี้พอตั้งแต่ทริปนั้นก็เลยทำให้แบบว่าเอียนเรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรอแล้วเราได้
ไม่เลิกล่าเลิกแรดเลิกล่าน
เราคิดว่าเราได้มาทุกรูปแบบแล้วเอาง่ายๆเลยคือ
คือฉ่ำแล้วพอกลับมาเมืองไทยอย่างเงี้ย พอละเรื่อง one night stand ไม่อยากละแล้วคือเราก็เลยได้เจอกับแฟนเราเหรอ
ก็แบบหาใครสักคนคุยแก้เหงาก็คุยกับแม็กก็คุยกันมาปีหนึ่งใน MSN
กี่ปีแล้วนะ
10 ปีแล้วค่ะปัจจุบัน
นี่คือเป็นสามีเลย
เป็นสามีเลยคบกันยาวเลย
คนนั้นเราติดต่อจากเราเจอใน MSN เราทักเขาไปคุยกับเขา
เราชอบเขาเราทักไปหาเขาก่อนเพราะเราเห็นเขาน่ารักดีตอนนั้นเขาเรียนม .6 แล้วเราก็แก่แล้วไง 30แล้วอะไรเงี้ยเขาชอบเด็ก
อือหือ อ่าฮะ
โหแปลว่าห่างกัน
ม .6 10 ปีก็คบเขา
แล้วเขาก็ยอมรับเราที่เราเป็นอย่างนี้
ไม่รับตอนแรกเขาก็ไม่เอา
เออแรกๆมันเป็นยังไงบ้าง
แรกๆเขาก็แบบต่อต้านเขาเกิดมาเพื่อชอบผู้หญิงคือเขาชอบเธอแต่ไม่ได้ชอบเธอตรงเขาชอบผู้หญิงแต่ว่าถ้าเธอสวยๆมาเขาก็โอเค
เขาเคยโดนล้อไหมว่าเออคบกระเทย
ข้อดีเลยคือหนึ่งเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมการที่เขาคบเราอ่ะมันก็เลยกลายเป็นไม่โดนล้อ
อือหือ
กลายเป็นเพื่อนๆเขามองว่าแบบอุ๊ยมึงมีแฟนเป็นแบบคน
อืม เป็นคนนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
อ๋ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยโดน
อย่างนี้เขาไม่มีเรื่อง gender มาเกี่ยวข้องป่ะถูกไหม
คือเรามองว่าเขาเป็นคนที่เปิดมากแบบเรื่องเพศสมัยใหม่อะไร
สมัยใหม่มาก
อือหือ
เงี้ยแล้วก็ตอนแรกเราไม่แปลงเพศด้วยนะ
อือหือ
แล้วเขาบอกว่าเขาชอบแบบผู้หญิง
เขาเราก็แปลงเพศ
อืม
แปลงเพศเลยยอมแปลง
ให้เขา
เพราะ
เพศเลย
ว่าเราก็ถึงจุดหนึ่งเราก็พร้อมอยู่แล้ว
เราเบื่อหน่ายอิ่มตัวกับจุดที่เราเป็นเราก็อยากจะ
อืมอืมอืม
อืม
แปลงตัวเองเป็นผู้หญิงแต่เราไม่คิดว่าการแปลงเพศครั้งนั้นมันจะเปลี่ยนตัวเองให้มาได้ไกลถึงขนาดนี้คือไม่ใช่ความสวยนะฮะความรู้สึกนึกคิดจิตใจเรามาได้ไกลมากถึงขั้นที่ว่าเราอยากเป็นแม่คนเลยอะ
อืม อ่าเออแล้วล่าสุดคือมีลูกแล้วด้วยนี่
ได้ครับ
ก็คือมีลูกค่ะปัจจุบันอายุ6 ขวบแล้วลูกก็คือตอนนั้นก็คือมี FC อะไรเงี้ยที่ไม่พร้อมอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่สะดวก
เรารู้จัก FC คนนี้อยู่แล้วไหม
ไม่รู้จัก
เขาบอกเลยเหรอบอกว่า แอนนาช่วยเอาลูกเราไปเลี้ยงหน่อยได้ไหมหรือว่าแอนนาเป็นคนยื่นความช่วยเหลือให้เขาเอง
เขาถามเราเลยว่าอยากได้ไหมเขาให้เลยต้องบอกเลยว่าผู้หญิงนี้เขาก็น่ารักอ่ะเขาอุ้มท้องมาเลยนะ
อุ้มท้องมาเลย
มาอยู่บ้านเราเลยนะเพื่อที่จะรอวันคลอดเราก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราช่วยดูแลถ้านั่นระหว่างที่น้องท้องอยู่แล้วไม่มีเงินอะไรเงี้ยพี่ช่วยเราจะไม่ปิดลูกด้วยแต่เรารอให้
คือไม่ได้เอาออกไม่ได้อะไร ก็คือจะให้ลูกไปหาแม่ได้ด้วย
ใช่
จะบอกว่าคนนี้คือแม่หนูนะ
ถ้าวันไหนวันหนึ่งถ้าวันไหนวันหนึ่งที่ลูกอยากเจอเราจะพาไปหาด้วย
ในอนาคตถ้าสมมติว่าเพื่อนลูกมันมาล้ออ่ะบอกว่าอุ้ยแม่มึงเป็นกระเทยเรามีวิธีจะรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไง
ก็ต้องบอกลูกให้รับให้ได้เพราะว่าโลกนี้มันมีอะไรที่มันโหดร้ายกว่าเรื่องนี้เยอะ
อืมอืม
วันข้างหน้าเราไม่สามารถปกป้องลูกเราไปบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรนะลูกเราไปหลอกลูกไม่ได้ เราต้องบอกความจริงทุกอย่างกับลูก
อืม
แม้ว่าโลกมันจะโหดร้ายแต่เขาต้องมีภูมิคุ้มกันในการรับมันให้ได้
น้องชื่อ
น้องแอร์พอร์ตค่ะ
น้องแอร์พอร์ต
แล้วแม็กช่วยเลี้ยงด้วยไหมครับ
เลี้ยงค่ะคือแต่ส่วนมากเลยพ่อแม่สามีจะเลี้ยงมากกว่าเพราะว่าเราทำงานหาเงิน
อ๋อพ่อแม่ของสามีไปเลยใช่ไหม
อืม
ใช่พ่อแม่สามีจะเป็นคนดูแล
อ๋อแปลว่าเขาปู่ย่าก็รักมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รักมากค่ะเลี้ยงแบ
เลี้ยงเหมือนลูกตัวเองใช่ไหม
บดีมากเลี้ยงเหมือนลูกเลย
ดีเนาะคือมีครบหมดแล้วอ่ะคือมีครอบครัวแล้วอ่ะ
ครบหมด ใช่ค่ะมี
คือ
ไม่กูว่าผ่านกูว่า
บ้านมีรถมีมงกุฎมีลูกมีผัว มีทุกอย่าง
มีงานทำ
มีงานทำมีทุกอย่างที่ทุกคนในโลกนี้คิดว่าใครมีอะไรอันนั้นก็มีครบทุกอย่างหมดแล้ว
ก็
อืม
ไม่เคยรู้สึกเลยว่าเกิดแบบเป็น
คือ
LGBT แล้วมันโคตรแบบโคตรแย่ไม่เคยรู้สึก
กูเห็นเลยว่าแบบกราฟชีวิตคือแบบมันเรียนเก่งแล้วมันดิ่ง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 ไป
มันมีความขรุขระอ่ะ
ถูกค่ะ
เลยอย่างน้อยๆเราก็ยังคีปการเรียนการศึกษาไว้อะ
คุณป้ากับแม่จะสอนอยู่ตั้งแต่เกิดเลยว่าถ้าเราเรียนเก่งเราจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นตอนสัมภาษณ์งานครั้งแรกเขาก็ถามว่าทำไมถึงมาทำงานทำไมมาสมัครงานเรียนยังไม่จบเลยตอนนั้นเรียนอยู่ปี
อืม
4เราเป็น LGBT อ่ะแล้วเราเดินมาพร้อมคนอื่นอ่ะตัวเลือกมันเยอะ
อืม
เราต้องเสนอตัวเองเนี่ยเข้าไปเป็นตัวเลือกแรกให้คุณก่อน
ก่อน
ถ้ามองย้อนกลับไปแบบสามารถกลับไปแก้อดีตอะไรของเราได้อย่างเงี้ยแอนนาอยากจะแก้อะไรไหม
ไม่แก้ไม่แก้ไม่อยากแก้อะไรเลย
ชอบชอบหมดทุกช่วงชีวิต
ไม่มี
มีทั้งชอบและไม่ชอบแต่แก้อะไรไม่ได้
อืม
อืม
เราเกิดมาเราจะต้องเจอความถูกใจเสียใจผิดหวังสมหวังเศร้า
พลองพลาด
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเจออยู่แล้ว
ทุกอย่างมันเป็นบทเรียนมันเป็นรสชาติชีวิตเนาะ
คือเราเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะมันคือบททดสอบของมนุษย์ดังนั้นอย่าไปเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วจุดอ่อนของนางที่สุดเลยนะคือการสูญเสียคนที่เรารักอย่างก่อนหน้านี้มกรานะสูญเสียพ่อเลี้ยง
อืม
อืม
กุมภามาสูญเสียแตงโม
อืมอ๋อ
อันนี้คือจุดอ่อนของเราที่สุดที่เราเพิ่งค้นพบว่าตัวเองมีจุดอ่อนเรื่องนี้
อืม
คือเวลาเราสูญเสียแล้วเราจะรับมือกับมันได้ยาก
อืม
ทั้งชีวิตเรารับมือกับเรื่องปัญหาชีวิตไม่ว่าเป็นหนี้รายวันเป็นอะไรคือเรารับได้หมด
โดนนู่นโดนนี่มา
ปัญหาของตัว
การไม่มี
ผ่านมา
เอง
เงินการโดนด่าการโดนบูลลี่เรารับได้หมดเลยนะแต่พอมาเรื่องการสูญเสียคนที่เรารักมากๆเรากลับรับมันไม่ได้
หมดแล้ว เขาบอกว่าคนไปอ่ะมันไม่ค่อยเจ็บคนอยู่อะเจ็บ
แต่ก็ฝันนะฝันแบบไม่รู้ว่าเราคิดมากไปหรือเปล่าฝันว่าเขามาบอกมาปลอบใจเรานะไม่เป็นไรนะเธอฉันโอเคฉัน
คือ
อืม
happy
หรอคือเหมือนกับในฝันคือเขาก็มาปลอบใจเรา
ไม่ฝันบอก มาปลอบใจ
ใช่เขาไม่อยาก
แบบว่าเออไม่เป็นไรนะ
เรา
ให้เราแบบอยู่ในสภาพนี้หรอก
เราสนิทกันมากถึงขั้นที่ว่าวันหนึ่งอ่ะคุยกัน 4-5 ชั่วโมงในทางโทรศัพท์ 4-5 ปีหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่การโทรคุยหรือว่าการแชทคุยมันมีตลอดเราเข้าไปหาเขาในวันที่เขาเริ่มมีปัญหาชีวิตเราเริ่มแบบต่อแตะต่อแตะกันมาจนเริ่มดีแล้วพอวันหนึ่งเขาจากไปอ่ะในวันที่เขากำลังจะดีอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันดีจังเลยอ่ะแล้วรู้ไหมฝันเมื่อไหร่
อ่า
เมื่อไหร่
ฝันเมื่อคืนเองนะ
เนี่ย
หรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ๊ยดีใจจังเลยอ่ะมันแบบฟีลลิ่งเราดีขึ้นแม้แค่ฝันก็ตาม
และ
อ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้สนุกมากที่
ค่ะ
มีเรื่องของแอนนาตั้งแต่เริ่ม
มันเยอะมาก
คือไม่คิดมาก่อนว่าเรื่องราวชีวิตจะโลดโผนถึงขนาดนี้มีทั้งขึ้นมีทั้งลงจนทุกวันนี้มีครอบครัวมีชีวิตที่ดีไม่จำเป็นว่าต้องสูงส่งแต่วันนี้เรามีชีวิตที่ครบทุกอย่าง
แต่
ใช่
ดีใจ
เรา
ค่ะ
ด้วยดีใจด้วยเพราะว่า
happy ดีใจมาก
ชอบเวลาเห็น LGBT ที่มีชีวิตที่สมบูรณ์อ่ะมันเหมือนกับมัน break the spell
ก็โดนแอนนาโดนคำพูดนี้แหละที่บอกว่า
ให้มีชีวิตที่ดี ใช่ไหม
เป็นกระเทยต่อไปจะลำบากเป็นกระเทยต่อไปจะไม่ได้ดี
ต้องอยู่คนเดียว
เราลบทุกอย่างภาพนั้นออกไปได้หมดเลยเอาง่ายๆนะทุกคนถ้าพ่อแม่ใครดูอยู่แล้วมีลูกเป็น
เออ
LGBT จำไว้นะคะว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยปัญหาคือพ่อแม่ต้องรับให้ได้พ่อแม่ต้องเข้าใจลูกให้ได้จงเชื่อมั่นในตัวเองและอย่าคิดว่าเพศเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรค
แต่แอนนาเป็นคนที่แบบสู้ไงไฟท์แบบ
ไปค่ะ
ต้องได้ในสิ่งที่อยากได้
ต้องได้อยากได้ต้องได้
ตอนนี้แอนนามีผลงานอะไรบ้างฝากผลงานหน่อย
ก็ตามตรงไหนก็ตามได้เลยนะไม่ซีเรียสเพราะว่าเราอยู่ในทุกที่ที่คุณแบบเห็นตรงไหนอะดูเราได้เลยนะเพราะว่า
เจอข้างนอกก็ทักได้
ทักได้ยินดีพร้อมถ่ายรูปกับทุกคน
ก่อนจบรายการ
อย่าบอกว่าจะให้
ให้เดี๋ยวให้กล่องใหม่เลยแต่จริงๆอยากให้อันที่แพงกว่านี้อันนี้มันแบบมันเป็นซองไงมันแบบมันเป็นเวอร์ชั่นแบบที่ราคาไม่แพงอันนี้
เกรงใจไปซื้อเองก็ได้นะเพราะใช้อยู่แล้ว ค่ะ
เอา
ก็ดูรายการจบแล้วอย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับนี่
เดินเข้าเซเว่น59 บาทหยิบมา1 ซอง
แล้วถ้าหยิบ2ซองก็คือใช้คู่กัน
คือสวยมาก
โอเควันนี้ขอบคุณแอนนามากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคร
สนุกัมาก
บ
สวัสดีค่ะ
สนุกมากสนุกมาก
กูมีคนหนึ่งตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กนี่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำใช่ไหมแล้วมันมีเพื่อนอยู่คนละห้องอีเหี้ยหล่อมากแบบไม่ได้กินเราอยู่ป.5 ป.6 อะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือความน่าเสียใจในชีวิต
แต่สิ่งที่กูเห็นก็คือซ้อมว่ายน้ำทุกวันกูก็จะเห็นมันในกางเกงว่ายน้ำทุกวันแล้วแบบแล้วกูจำชื่อได้กูก็ไป search ใน Facebook อะนะมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนอะ
มันไม่มีไง
อยาก มึงอยากซ่อมเหรอ
<laughs> ไม่กูอยากรู้ว่าตอนนี้หน้าเป็นไงแล้วแต่วันนั้น
อยากซ่อมแหละ
แต่นี่เคยนะอะไรแบบนี้จำไว้นะตอนเด็กหล่อๆโตขึ้นมาส่วนใหญ่พังหมดนี่ไป
คือหล่อมาก
search ชื่อผู้ชายที่ชอบตอนเด็กหมดทุกคน
ตอนเนี้ย
พินาศ กลับมาก็ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
จริง
พอแล้ว
no no เดินออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้
พอแล้ว